สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์นะครับเดี๋ยวมาอัปเดตข่าวสารของวงการวอลเลย์บอลกันนะครับวันนี้มาพูดถึงทีมชาติไทยนะครับวอลเลย์บอลชายนะฮะในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีนะครับรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะหรือว่าชุด ยู ยี่สิบ นั่นเองนะฮะที่ตอนนี้เนี่ยทีมหนุ่มไทยของเรานะครับก็เตรียมตัวที่จะเดินทางไปทำการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนชายนะครับอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชียนะครับครั้งที่ ยี่สิบสอง นะครับผมที่เมืองสุราบายานะครับประเทศอินโดนีเซียนะครับโดยรายการนี้จะแข่งขันในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง สามสิบ กรกฎาคมนะครับแล้วก็จะคัดเอาทีมอันดับหนึ่งอันดับสองนะถ้าตามเดิมนะฮะผ่านเข้าไปทำการแข่งขันในวอลเลย์บอลชายอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีชิงแชมป์โลกในปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือในปีหน้านั่นเองนะฮะส่วนเรื่องของการเพิ่มทีมในศึกชิงแชมป์โลกเนี่ยมีข่าวว่า เอฟ ไอ วี เขาจะเพิ่มเป็น ยี่สิบสี่ ทีมทุกรุ่นอายุอาจจะแต่ว่าเดี๋ยวรอยืนยันอย่าง Official อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมในรายการนี้น้องๆทีมชาติไทยก็ลงสนามฝึกซ้อมกันมาตั้งแต่ช่วงหลังสงกรานต์แล้วแหละนะครับผมแล้วก็ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมก็มีโอกาสได้ไปดูซ้อมของนักกีฬาทีมชาติไทยเนาะก็ซ้อมกันก่อนที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่เขาจะเดินทางแต่ว่าช่วงนี้นักกีฬาก็ซ้อมกันอยู่ปกตินะครับที่การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับโดยมีทางโค้ชแชมป์นะครับวีระเมธพึงสงเคราะห์ก็จะรับหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้สอนนะครับซึ่งโค้ชแชมป์ก็เป็นเฮดโค้ชของทีมนครราชสีมาคิวมินซีนะครับที่เพิ่งจะพาทีมคว้าแชมป์วอลเลย์บอลไทยลีกในฤดูกาลนี้มาแล้วก็พี่แชมป์นี่ก็เป็นสตาฟของทีมชาติไทยทีมชายมาหลายปีนะครับผมอาจจะสักช่วงปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก โน่นเลยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเออพี่แชมป์ก็อยู่กับทีมชาติไทยมายาวนานแล้วก็ปีนี้ก็เป็นครั้งแรกที่โค้ชแชมป์จะได้รับหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้สอนในการคุมทีมชาติไทยในชุด ยู ยี่สิบ ด้วยนะครับผมซึ่งพี่แชมป์เองเขามีตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่สถิติคล้ายๆกับแชมป์สมชายดอนไพยอดเลยนะฮะตำแหน่งคล้ายกันแล้วก็มารับงานคุมทีมสโมสรพร้อมกันด้วยนะฮะปีที่แล้วแล้วก็ชื่อแชมป์เหมือนกันด้วยนะฮะทั้งสองคนนี้แล้วก็ทีมงานเนี่ยก็จะมีโค้ชนัทนะครับณัฐวุฒิและสง่าก็จะเป็นโค้ชจากโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมจังหวัดชลบุรีนะครับอีกหนึ่งคนก็คือโค้ชเบียร์นะธนาดลศรีสมบูรณ์ก็เป็นหนึ่งในสตาฟของทีมนครราชสีมาคิวมินซีก็จะเข้ามาเป็นทีมงานผู้ฝึกสอนในชุดนี้ด้วยนะครับส่วนน้องๆนักกีฬาเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีการเรียกเข้ามาฝึกซ้อมแล้วแหละนะครับและหลายคนก็ได้ลงสนามแข่งขันในศึกวอลเลย์บอลไทยลีกมาแล้วนะครับผมนำทีมมาโดยน้องคริสนะครับคริสโตเฟอร์อาลีอุปคำซึ่งก็ดาวตบทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับปีที่ได้เล่นทีมชาติไทยชุดใหญ่นะแต่ว่าปีนี้ก็มาเล่นในชุด ยู ยี่สิบ เนาะเป็นผู้เล่นที่ต้องบอกว่าติดทีมชาติไทยมาตั้งแต่ชุด ยู สิบแปด แล้วนะครับในชุด ยู สิบแปด ชิงแชมป์เอเชียเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เมื่อ สอง ปีที่แล้วแล้วก็เล่นให้กับทีมสโมสรวิทยาลัยนครราชสีมาปลูกปัญญาขามทะเลสอรวมไปถึงยังเป็นดาวตบตัวเก่งของโรงเรียนขามทะเลสอวิทยาด้วยนะครับขณะเดียวกันเนี่ย ผู้เล่นอีกหนึ่งคนที่ถือว่าเป็นดาวตบตัวเก่งของเมืองไทยเรานะครับในชุดนี้เลยนั่นก็คือน้องสปายกิติพงษ์สังศักดิ์ซึ่งน้องสปายเนี่ยตอนแรกไม่มีชื่อเข้ามาเก็บตัวฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยนะครับเนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องของความเข้าใจผิดเรื่องเอกสารเรื่องของกติการะเบียบการแข่งขันนิดหน่อยนะครับผมคือในทัวร์นาเมนต์ของชุดยุวชนเยาวชนเนี่ยมันจะมีกติกาข้อหนึ่งที่เขาระบุไว้นะครับก็คือ สามารถลงแข่งขันในรายการนั้นๆได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับคือสปายเนี่ยลงเล่นมาในทุกรายการของศึกชิงแชมป์เอเชียรวมไปถึงชิงแชมป์โลกมาแล้วนะครับตั้งแต่ชุด ยู สิบเก้า ชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็มาเล่นในชุด ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์เอเชียเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะรวมไปถึงได้เล่นในชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลกในปี สองพันยี่สิบสาม ที่บาห์เรนด้วยนะครับคือกลายเป็นว่าทางสมาคมก็กังวลเรื่องกติกาข้อนี้นะสุดท้ายก็เลยไม่ได้เรียกสปายเข้ามาเก็บตัวมาคัดตัวในตอนแรกนะครับเนื่องจากว่ากลัวมีปัญหาเรื่องเอกสารตรงนี้นะฮะระเบียบการข้อนี้มันไม่น่าจะงงขนาดนั้นนะครับผมซึ่งกลายเป็นว่าสุดท้ายเนี่ยเขาไปเช็คระเบียบการแข่งขันแล้วก็สรุปว่าสปายสามารถลงเล่นในรายการนี้ได้นะครับผมก็เลยทำให้มีการเรียกน้องสปายเนี่ยเข้าไปลงสนามฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมในช่วงที่ผ่านมาเนาะก็เลยกลายเป็นประเด็นที่อาจจะงงๆนิดนึงเพราะว่าในชุดยุวชนเนี่ยโอเคนะครับสามารถลงแข่งขันได้เป็นแค่ครั้งเดียวนะครับในชุด ยู สิบแปด นะอันนี้เป็นกติกาที่เราทราบกันมาตั้งแต่แต่ไหนแต่ไรแล้วแหละตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้วที่มีระเบียบการแข่งขันนี้ออกมา ซึ่งมีคนทำผิดระเบียบนี้ก็คือทีมชาติเวียดนามนะครับในปี สองพันสิบสี่ ที่มาเล่นตอนนั้นเป็นชุด ยู สิบเจ็ด เนาะในศึกชิงแชมป์เอเชียที่โคราชและเวียดนามเนี่ยส่งนักกีฬาที่เคยเล่นรายการนี้มาแล้วนะครับแล้วทำให้ก็ถูกปรับแพ้ในทุกๆเกมที่ลงเล่นนะครับสำหรับทางด้านของเวียดนามนะซึ่งหลังจากนั้นก็กลายเป็นว่าระเบียบข้อนี้มันก็เป็นที่แพร่หลายมากขึ้นอ่ะทุกคนก็เข้าใจนะครับว่าในชุด ยู สิบเจ็ด เนี่ยหรือว่าชุด ยู สิบแปด ชิงแชมป์เอเชียเนี่ยจะแข่งขันหนึ่งคนที่เล่นได้เป็นแค่ครั้งเดียวนะครับผมแต่ช่วงหลังเนี่ยมันก็จะมีกติกาที่จะพ่วงในศึกชิงแชมป์โลกมาด้วยเพราะว่า เอฟ ไอ วี บี เขาก็มีระเบียบกำหนดข้อนี้เข้ามาเลยทำให้ทางสมาคมก็เลยสับสนว่าเอ้ยสรุปมันอะไรยังไงกันแน่นะครับสุดท้ายก็คือในชุด ยู ยี่สิบ หรือว่าชุดเยาวชนเนี่ยสามารถเล่นได้สองครั้งนะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะเขาบอกมาแบบนี้ว่าสามารถลงเล่นได้สองครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยสปายเล่นครั้งแรกมาแล้วในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับที่บาห์เรนนะฮะแล้วก็เล่นชิงแชมป์โลกมาแล้วหนึ่งครั้งที่บาห์เรนเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นรอบนี้สปายก็สามารถที่จะลงสนามแข่งขันได้เหมือนเดิมนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ในศึกชิงแชมป์เอเชียแล้วก็ถ้าคัดผ่านไปเล่นชิงแชมป์โลกก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันเนาะนะฮะมันก็จะโยงไปถึงกรณีเดียวกันของทางผู้เล่นสองคนของชุด ยู ยี่สิบ ทีมหญิงด้วยนะครับเยาวชนหญิง ยู ยี่สิบ นะอย่างน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศซึ่งเฟิร์นเนี่ยไม่ได้เล่นชิงแชมป์เอเชียนะแต่เฟิร์นไปเล่นชิงแชมป์โลกมานะครับในปี สองพันยี่สิบสาม ปีที่แล้วในชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ซึ่งพอมาเล่นชิงแชมป์เอเชียเนี่ยตอนแรกทางสมาคมก็ยังงงๆยึกยื้อยักยันเนี่ยว่าจะยังไงกันแน่นะครับสุดท้ายก็คือไปดูระเบียบมาแล้วสามารถเล่นได้นะชิงแชมป์เอเชียครั้งนี้เฟิร์นสามารถเล่นได้นะรวมไปถึงอีกคนก็คือน้องแตงโมนะครับชลันทรตรงที่เป็นมือเซตนะชลันทรเนี่ยเล่น ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์เอเชียเมื่อครั้งที่แล้วก็คือปี สองพันยี่สิบสอง ที่คาซัคสถานมาแล้วนะฮะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้ถ้ามีชื่อติดไปก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีปัญหาตรงจุดนี้นะครับผมอ่ะนี่ก็คืออัปเดตประเด็นเรื่องของทีมชาติไทยในชุด ยู ยี่สิบ ในประเภททีมชายเนาะขณะเดียวกันเนี่ยนะครับศึก เอ วี ซี ชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบ นะครับอย่างที่บอกไปนะแข่งขันที่อินโดนีเซียแล้วก็รอบนี้เนี่ยมีทีมเข้าร่วมทำการแข่งขันเยอะมากนะครับผมโดยเป็นปีแรกเลยที่ เอ วี ซี เนี่ยตัดสินใจที่จะ มีการแข่งขันในรอบคัดเลือกในชุด ยู ยี่สิบ เนี่ยมีทีมส่งเข้าแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ทีมด้วยกันนะถือว่าแบบโอ้โหมากันเยอะมากนะครับแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยทาง เอ วี ซี เขาเขาเรียกว่าหยวนหยวนใช้ภาษาบ้านๆก็คือคำว่าหยวนหยวนนะฮะคือส่งมาเหอะกี่ทีมก็ได้เดี๋ยว เอ วี ซี เขาจะให้เล่นในรอบสุดท้ายทั้งหมดนะครับแต่ตอนหลังก็เหมือนกับว่าพอมี เอฟ ไอ วี บี เข้ามาช่วยดูแลปุ๊บเขาก็ไม่อยากจะให้จำนวนทีมเนี่ยมันมากไปกว่า สิบหก ทีมนะครับแล้วก็ตามกติกาเดิมของทาง เอ วี ซี เนี่ยทีมที่จะเข้าร่วมทำการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์สุดท้ายนะครับรอบสุดท้ายของแต่ละรายการเนี่ยเขาจะมีกำหนดโควต้าคือ สิบหก ทีมนะครับโดยจะมาจากเจ้าภาพ หนึ่ง ทีมอันดับ หนึ่ง ถึงอันดับ สิบ ของทีมที่ผลงานดีที่สุดในการแข่งขันครั้งที่แล้วนะครับจะได้สิทธิ์เข้าร่วมทำการแข่งขันโดยอัตโนมัติส่วนอีกห้าทีมที่เหลือเนี่ยจะเป็นตัวแทนของห้าโซนของทวีปเอเชียนะครับก็ประกอบไปด้วยโซนอาเซียนโซนเอเชียกลางโซนเอเชียตะวันออกโซนเอเชียตะวันตกแล้วก็โซนโอเชียเนียห้าทีมเนี่ยต้องไปคัดทีมกันมานะครับถ้าเกิดว่าในโซนของตัวเองเนี่ยมีมากกว่าหนึ่งทีมนะครับต้องไปคัดกันมาแล้วก็จะเป็นตัวแทนของแต่ละโซนที่เข้ามาร่วมทำการแข่งขันซึ่งในรายการ ยู ยี่สิบ เนี่ยมีทีมส่งแข่งขันเนี่ยยี่สิบเอ็ด ทีมนะครับโดยทีมที่จะได้สิทธิ์เข้าร่วมทำการแข่งขันโดยอัตโนมัติก็จะมีทั้งหมด สิบสอง ทีมนะครับส่วนอีก เก้า ทีมนะครับจากทั้งหมด สี่ โซนนะจะได้ไปแข่งขันในรอบคัดเลือกกันก่อนแล้วก็จะคัดเอาโซนละหนึ่งทีมเข้ามาโซนที่ต้องมีการแข่งขันในรอบคัดเลือกเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยโซนเอเชียตะวันออกโซนโอเชียเนียโซนอาเซียนนะก็โซนบ้านเราเนี่ยนะแล้วก็อีกหนึ่งโซนก็คือโซนกลางนะครับทีมชาติไทยของเราเนี่ยจับสลากออกมาได้อยู่ในกลุ่ม ดี นะครับซึ่งมีเพียงแค่สองทีมที่ได้สิทธิ์แข่งขันโดยอัตโนมัติก็คือเกาหลีอันดับสามเมื่อครั้งที่แล้วแล้วก็ทีมชาติไทยอันดับสี่เมื่อครั้งที่แล้วนะครับผมส่วนอีกสองทีมที่อยู่ในสายเดียวกันกับเราเนี่ยก็คือทีมจากโซนกลางนะครับแล้วก็อีกทีมจากโซนอาเซียนนั่นเองนะฮะเดี๋ยวสองโซนเนี่ยเขาจะมีการแข่งขันในรอบคัดเลือกกันมานะครับโดยที่วันนี้มีอัปเดตก็คือเรื่องของการแข่งขันในโซนอาเซียนนะครับโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเนี่ยจะมีการแข่งขันในจังหวัดนครปฐมของเรานี่เองนะครับซึ่งสองทีมที่จะมาแข่งขันในรายการนี้นั่นก็คือกัมพูชาแล้วก็อีกหนึ่งทีมก็คือเวียดนามนั่นเองนะฮะรายการรอบคัดเลือกของโซนอาเซียนเนี่ยจะแข่งขันกันที่จังหวัดนครปฐมนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนในเดือนนี้นะครับโดยที่การแข่งขันเนี่ยจะจัดขึ้นหลังจากที่จบทัวร์นาเมนต์ ยู สิบแปด ของทีมหญิงนะครับทั้ง Princess Cup ยู สิบแปด ชิงแชมป์อาเซียนรวมไปถึง ยู สิบแปด ชิงแชมป์เอเชียนะครับที่นครปฐมนะ Princess Cup เนี่ยก็จะแข่งขัน แปดถึงสิบสาม มิถุนายนนะครับส่วนชิงแชมป์เอเชียก็จะแข่ง สิบหกถึงยี่สิบสาม มิถุนายนเหมือนกันขณะที่ทัวร์นาเมนต์ในการรอบคัดเลือกของศึก ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์เอเชียทีมชายเนี่ยจะเล่นในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับผมระหว่างกัมพูชากับเวียดนามที่สนามจังหวัดนครปฐมนี่แหละนะครับแต่เวลาเนี่ยเดี๋ยวรอยืนยันอีกทีว่าจะเป็นกี่โมงนะแต่ที่แน่ๆทีมที่จะมาแข่งก็คือกัมพูชาแล้วก็เวียดนามนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวทีมงานผู้ฝึกสอนเนี่ยทราบเรื่องนี้แล้วนะของทีมชาติไทยก็น่าจะมีการส่งทีมงานสเกลไปดูเกมการแข่งขันในแมตช์นี้แล้วแหละเออเดี๋ยวเราจะได้เห็นฟอร์มของกัมพูชาแล้วก็เวียดนามด้วยแล้วก็น่าจะมีถ่ายทอดสดด้วยนะเพราะทีมงานถ่ายทอดสดของทาง ที วี เอ Channel นี่จะปักหลักอยู่ที่นครปฐมยาวเลยนะฮะตั้งแต่วันที่ เนี่ยเดี๋ยวจะเดินทางถึงวันนี้วันที่หกมิถุนายนแล้วก็จะอยู่ยาวจนถึงวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนเลยวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยก็น่าจะมีถ่ายทอดสดให้กับแฟนๆได้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวรอดูฟอร์มกันนะครับระหว่างกัมพูชากับเวียดนามนะครับว่าใครจะคว้าตั๋วเข้าไปแข่งขันในศึก ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์เอเชียนะครับที่ประเทศอินโดนีเซียแล้วก็จะได้อยู่สายเดียวกันกับทีมชาติไทยด้วยนะครับอ่ะรวมไปถึงเนี่ยผมสอบถามมาแล้วคร่าวๆทีมงานโค้ชของไทยก็อยากที่จะอุ่นเครื่องด้วยเหมือนกันนะคือถ้าจบแมตช์นี้นะครับระหว่างกัมพูชากับเวียดนามเนี่ยถ้าทีมเขายังไม่เดินทางกลับก็อยากจะขออุ่นเครื่องกับทีมที่แพ้นะฮะเออใครก็ได้ที่แพ้ในแมตช์เนี้ยนะครับก็อยากจะอยากให้ทีมชาติไทยเนี่ยได้ลงสนามอุ่นเครื่องด้วยสักแมตช์หนึ่งนะฮะเดี๋ยวคงต้องติดต่อทางสมาคมไปเจรจาพูดคุยกันอีกทีนึงนะเรื่องนี้เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมเดี๋ยวมาแจ้งให้ทราบกันนะครับ ขณะเดียวกันอีกหนึ่งทีมที่อยู่ในสายเดียวกันกับเรานะครับนั่นก็คือทีมจากโซนเอเชียกลางนะครับนั่นก็คือคาซัคสถานแล้วก็อุซเบกิสถานคู่นี้ก็จะไปแข่งขันรอบคัดเลือกเช่นเดียวกันนะครับใครชนะก็จะได้เข้ามาเล่นในศึกชิงแชมป์เอเชียอยู่สายเดียวกับทีมชาติไทยนะถือว่าอาจจะไม่ได้หนักมากสำหรับทีมชาติไทยนะครับผมมองว่าเด็กๆของเราน่าจะพอที่จะมีโอกาสเข้าสู่รอบต่อไปได้นะถ้าในสายมีไทยเกาหลีเวียดนามหรือกัมพูชาคาซัคสถานหรืออุซเบกิสถานก็มีโอกาสที่เราจะได้เข้าสู่รอบที่สองนะเชื่อว่าในชุดยุวชนเยาวชนอ่ะเราเป็นต่อคู่แข่งในโซนอาเซียนหรือว่าทีมจากโซนกลางอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับน่าจะมีโอกาสที่เราจะได้เข้าสู่รอบแปดทีมนะเออซึ่งผลงานของทีม ยู ยี่สิบ ของทีมชาติไทยที่ผ่านมาเราค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับเราเข้ารอบรองชนะเลิศได้ทั้งสองครั้งเลยนะครับในปี สองพันสิบแปด แล้วก็ สองพันยี่สิบสอง นะแล้วก็ สองพันสิบแปด แล้วจบอันดับสามนะได้เหรียญทองแดงเป็นครั้งแรก สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเราเข้ารอบรองชนะเลิศแล้วก็จบอันดับที่สี่ของการแข่งขันมานะครับเป้าหมายเนี่ยผมว่ายังไงเขาต้องมองถึงสี่ทีมสุดท้ายแหละรอบรองชนะเลิศแต่ทีนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าผลงานในสนามของเรามันจะออกมาดีมากน้อยแค่ไหนนะครับผมอ่ะประมาณนี้สำหรับข่าวสารของทีม ยู ยี่สิบ ทีมชาติไทยนะครับที่จะแข่งขันใน ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับผมเดี๋ยวมีอัปเดตข่าวสารอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวนำมาแจ้งให้ทราบก็แล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราวเล่ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ